ศาสนาเชน หนึ่งในศาสนาโบราณของอินเดียที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปี ศาสดาคือพระมหาวีระผู้อยู่ร่วมยุคกับพระพุทธเจ้า คำสอนของเชนเน้นหนักเรื่องการแสวงหาอิสรภาพทางจิตวิญญาณผ่านการตระหนักรู้และควบคุมตัวเอง ทั้งยังให้ความสำคัญกับหลักอหิงสาหรือการไม่ใช้ความรุนแรงและการไม่ครอบครอง เชนเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตทั้งมวลล้วนมีจิตวิญญาณนิรันดร์อยู่ภายในดังนั้นทุกชีวิตจึงควรได้รับการปฏิบัติด้วยความรักและเมตตาอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือพืช จากนี้ไปคุณจะได้พบกับเรื่องราวมากมายของศาสนาเชน ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา ความเชื่อ ไปจนถึงเป้าหมายสูงสุดที่เชนศาสนิกชนมุ่งบรรลุถึงต้นกำเนิดของศาสนาเชนนั้นคลุมเครือมาก แม้พระมหาวีระผู้ได้ชื่อว่าเป็นศาสดาของศาสนาเชนจะประสูติเมื่อ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล แต่นักประวัติศาสตร์บางส่วนเชื่อว่าศาสนาเชนมีความเป็นมายาวนานก่อนหน้ายุคของพระองค์ เนื่องจากมีการค้นพบโบราณวัตถุเก่าแก่ที่อาจเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมของเชน จึงมีการสันนิษฐานว่าประเพณีของเชนอาจสืบย้อนไปได้ถึงอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุซึ่งเป็นหนึ่งในอารยธรรมยุคแรกเริ่มของโลกที่ดำรงอยู่ราว สามพันสามร้อย ปีถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาล แต่ข้อสันนิษฐานนี้ก็ยังเป็นเพียงทฤษฎีที่ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ชัดเจน ทว่าสำหรับผู้นับถือศาสนาเชน พวกเขาเชื่อว่าศาสนาของตนมีประวัติยาวนานเป็นนิรันดร จักรวาลตามความเชื่อของเชนดำรงอยู่เป็นอนันตกาล ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดจบแต่จะมีรอบของความเจริญและความเสื่อมสลับกันเป็นวัฏจักรไม่สิ้นสุด โดยในยุคของความเสื่อมจะมีศาสดาผู้สั่งสอนธรรมะที่เรียกว่าตีรถังกรอุบัติขึ้นเป็นจำนวน ยี่สิบสี่ องค์ ส่วนในยุคแห่งความเจริญจะมีตีรถังกรอุบัติขึ้นเป็นจำนวนมหาศาลจนประมาณไม่ได้ ดังนั้นศาสดาของเชนจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรุ่นต่อรุ่นจนนับไม่ถ้วนสำหรับยุคปัจจุบันนี้ เชนถือว่าเป็นยุคเสื่อมของจักรวาล และพระมหาวีระก็เป็นตีระถังกรองค์ที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นองค์สุดท้ายของยุคนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เฮลมุต ฟอน กลาเซนแอป นักภารตวิทยาชาวเยอรมันเสนอว่าต้นกำเนิดของศาสนาเชนสามารถสืบย้อนไปถึงพระปารสวนาถซึ่งเป็นตีรถังกรองค์ที่ ยี่สิบสาม หรือองค์ก่อนหน้าพระมหาวีระ แต่ตีรถังกร ยี่สิบสอง องค์ก่อนหน้านั้นเป็นเพียงบุคคลในตำนาน เพราะยิ่งย้อนรุ่นขึ้นไป ตีรถังกรองค์ก่อนหน้าก็จะยิ่งมีอายุมากเกินความเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆ อย่างพระเนมินาถตีรถังกรองค์ที่ ยี่สิบสอง มีอายุถึง หนึ่งพัน ปี ส่วนพระฤษภเทพ ตีรถังกรองค์แรกสุดของยุคนี้มีอายุถึง ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านล้านล้านปีเลยทีเดียว แม้จุดเริ่มต้นของศาสนาเชนจะยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าพระมหาวีระไม่ใช่ผู้ก่อตั้งศาสนาเชน หากแต่เป็นผู้รื้อฟื้นประเพณีเก่าแก่ที่มีอยู่แล้วขึ้นมาต่างหาก เพราะอย่างน้อยก็มีหลักฐานมากพอให้ระบุว่าพระปารสวนาถที่เป็นตีรถังกรองค์ที่ ยี่สิบสาม มีตัวตนอยู่จริง โดยพระองค์ประสูติเมื่อ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ปีก่อนหน้าพระมหาวีระ สำหรับพระมหาวีระนั้น พระองค์ทรงอยู่ร่วมยุคสมัยกับพระโคตมะพุทธเจ้า ศาสดาของศาสนาพุทธ โดยพระมหาวีระมีอายุมากกว่าพระพุทธเจ้าไม่มากนัก ศาสดาทั้งสองพระองค์มีความคล้ายคลึงกันหลายอย่าง นอกจากจะมีเชื้อชาติกษัตริย์ทั้งคู่แล้ว ยังเผยแผ่ศาสนาแบบอเทวนิยม ที่ปฏิเสธความศักดิ์สิทธิ์ของคัมภีร์พระเวทและไม่เชื่อในพระเจ้าเหมือนกันอีกด้วย พระมหาวีระทรงมีพระนามเดิมว่า วัฒมาน พระองค์เป็นโอรสของพระเจ้าสิทธารถะ ผู้ปกครองเมืองกุณฑครามะ โดยตระกูลของพระองค์นั้นนับถือศาสนาของพระปารสวนาถ ตีรถังกรองค์ที่ ยี่สิบสาม อยู่ก่อนแล้ว เมื่ออายุราว สามสิบ ปี พระองค์ได้ทิ้งทรัพย์สมบัติทางโลก และออกเดินทางในฐานะนักพรตผู้แสวงหาการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ พระมหาวีระทรงบำเพ็ญสมาธิอย่างเข้มข้นเป็นเวลา สิบสอง ปีครึ่ง โดยอดอาหารและทรมานร่างกายอย่างยากลำบาก จากนั้นจึงบรรลุเกวัลญาณ กลายเป็นสัพพัญญูผู้รู้แจ้งสรรพสิ่ง พระองค์ได้เผยแพร่คำสอนเป็นเวลา สามสิบ ปี แล้วจากนั้นจึงลุแก่โมกษะ หลุดพ้นจากโลกนี้ด้วยอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ศาสนาเชนมีมุมมองเกี่ยวกับโลกและชีวิต คล้ายคลึงศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาพุทธ คือเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตทั้งปวงต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารด้วยอำนาจของกรรม เป้าหมายสูงสุดของเชนจึงเป็นการหลุดพ้นจากจักรวาลแห่งความทุกข์ ซึ่งจะสำเร็จได้ด้วยการบำเพ็ญตบะ เชนคล้ายกับพุทธตรงที่ไม่เชื่อในอำนาจของพระเจ้า จักรวาลในทัศนะของเชนวิวัฒนาการแปรเปลี่ยนไปตามกฎธรรมชาติของมันเองไม่ได้มีใครบงการอยู่เบื้องหลัง จักรวาลของเชนประกอบด้วยสามภพภูมิเรียกว่าไตรโลกอันประกอบด้วยอุระทวโลกภพเบื้องบนของเทพเทวดา มัธยโลกภพเบื้องกลางของมนุษย์สัตว์พืช และอโทโลกภพเบื้องต่ำของสัตว์นรก สำหรับองค์ประกอบของจักรวาลเชนอธิบายไว้อย่างพิสดารว่าจักรวาลประกอบด้วยแก่นสารพื้นฐานที่เรียกว่าทรัพย์ซึ่งมีอยู่หกประการได้แก่ ชีวะคือจิตวิญญาณหรือตัวตนอันเป็นรากฐานของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ปุตคละคือสสารวัตถุอันประกอบด้วยอนุภาคมูลฐานที่เรียกว่าปรมาณู ธรรมะคือการเคลื่อนไหว อธรรมะคือการหยุดนิ่ง อากาสะคืออวกาศหรือปริภูมิอันเป็นพื้นที่ว่างรองรับทรัพย์อื่นๆและกาละคือเวลาอันเป็นเครื่องแสดงถึงความเปลี่ยนแปลง ทรัพย์ทั้งหกประการนี้แทรกซึมอยู่ในการดำรงอยู่ของทุกสรรพสิ่งและไม่มีวันเสื่อมสลาย เมื่อสิ่งต่างๆดับสูญลงทรัพย์ทั้งหกก็จะยังคงอยู่และอำนวยให้เกิดสิ่งใหม่หมุนเวียนเรื่อยไปตามครรลองของจักรวาล เชนมีความเหมือนกับพราหมณ์ตรงที่เชื่อว่าจิตวิญญาณเป็นอัตตา กระนั้นการหลุดพ้นของเชนก็ไม่ใช่การกลับไปรวมกับอัตตาสูงสุดที่พราหมณ์เรียกว่าปรมาตมันหรือพระเจ้าแต่เป็นการหลุดพ้นจากจักรวาลนี้ไปสู่แดนบริสุทธิ์เหนือโลกที่เรียกว่าสิทธศิลาซึ่งอยู่นอกระบบการเวียนว่ายตายเกิด เชนเรียกจิตวิญญาณที่หลุดพ้นแล้วว่าสิทธะซึ่งเป็นสภาวะที่ไร้รูปลักษณ์และปราศจากกิเลสตัณหาดำรงตนอย่างเป็นอิสระและบริสุทธิ์ชั่วนิจนิรันดร์ คำสอนสำคัญของศาสนาเชนคืออหิงสาหรือการไม่รุนแรง คุณธรรมที่ประเสริฐสูงสุดสำหรับเชนคือการไม่ทำร้ายหรือไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นซึ่งไม่ใช่แค่มนุษย์และสัตว์แต่ยังรวมถึงพืชจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นและสิ่งที่มีความเป็นไปได้ว่าจะมีชีวิตด้วย ด้วยเหตุนี้เชนจึงกินอาหารแบบมังสวิรัติอย่างเคร่งครัดโดยไม่กินเนื้อสัตว์และไข่รวมถึงไม่กินผักในดินอย่างมันฝรั่งหรือกระเทียมและยังห้ามถอนพืชทั้งรากเพราะจะถือเป็นการฆ่าแต่สามารถกินพืชเหนือพื้นดินได้แล้วปล่อยให้ส่วนที่เหลือของมันมีชีวิตและเติบโตต่อไป นอกจากนั้นศาสนาเชนยังให้ความสำคัญกับการไม่ครอบครองเชนเชื่อว่าการยึดติดกับทรัพย์สินทางวัตถุและความปรารถนาทางโลกจะนำมนุษย์ไปสู่ความทุกข์และขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของจิตวิญญาณ ดังนั้นเชนจึงแนะนำให้มนุษย์พยายามใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสมถะไม่ละโมบโลภมาก หลังพระมหาวีระผู้เป็นศาสดาทรงดับขันธ์ศาสนาเชนได้แตกออกเป็นสองนิกายใหญ่คือนิกายทิคัมพรและนิกายเสวตามพรซึ่งมีข้อปฏิบัติและความเชื่อบางอย่างแตกต่างกันแต่หลักธรรมคำสอนหลักๆยังคงเหมือนกัน ข้อแตกต่างที่เด่นชัดที่สุดคือนักบวชนิกายทิคัมพรจะนุ่งลมห่มฟ้าคือเปลือยกายไม่สวมใส่เสื้อผ้าใดๆและนักบวชของนิกายนี้จะมีแต่เพศชายเท่านั้น ส่วนนักบวชนิกายเสวตามพรจะนุ่งห่มผ้าขาวและมีนักบวชหญิงที่มีสถานะเท่าเทียมกับนักบวชชาย นิกายทิคัมพรมองว่าบุรุษอยู่ใกล้การบรรลุธรรมมากกว่าสตรีสตรีนั้นต้องเพิ่มกรรมดีเพื่อให้เกิดใหม่เป็นผู้ชายก่อนจึงจะสามารถบรรลุธรรมได้ แต่นิกายเสวตามพรเห็นแย้งโดยมองว่าทั้งเพศชายและหญิงล้วนมีศักยภาพที่จะบรรลุธรรมและหลุดพ้นได้เท่าเทียมกัน นอกจากนั้นนิกายเสวตามพรยังเชื่อว่าพระมาลีนาถตีรถังกรองค์ที่สิบเก้าเป็นสตรีขณะที่นิกายทิคัมพรเชื่อว่าตีรถังกรทุกองค์ล้วนเป็นบุรุษทั้งหมด ปัจจุบันมีผู้นับถือศาสนาเชนทั่วโลกประมาณห้าล้านคนโดยส่วนใหญ่ประมาณสี่ล้านห้าแสนคนอาศัยอยู่ในอินเดีย ชุมชนของเชนศาสนิกชนถือว่ามีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับศาสนาหลักอื่นๆของโลกแต่กระนั้นศาสนาเชนก็ได้รับการยกย่องในแนวทางปฏิบัติอันเคร่งครัดและคำสอนที่ล้ำลึกและอ่อนโยนดังที่มหาตมะคานธีนักรณรงค์เรียกร้องเอกราชของอินเดียเคยกล่าวไว้ว่าไม่มีศาสนาใดในโลกที่อธิบายหลักของอหิงสาอย่างลึกซึ้งและเป็นระบบได้อย่างศาสนาเชนและสามารถปรับใช้ได้ในชีวิตของมนุษย์ทุกคน หากหลักอันเมตตาของอหิงสาหรือการไม่รุนแรงถูกกำหนดให้ผู้คนในโลกนำไปปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลของชีวิตในโลกนี้และโลกหน้าศาสนาเชนย่อมต้องมีสถานะสูงสุดเป็นแน่แท้และพระมหาวีระจะได้รับการนับถือในฐานะผู้ครองอหิงสาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างแน่นอน